โรงเรียนบ้านหนองเสาเดียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายธนาทิตย์นวลกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเสาเดียว มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองเสาเดียว โรงเรียนดำเนินการเตรียมความพร้อมตามมาตรการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดชั่วโมงพัฒนาทักษะ และซ่อมเสริมให้นักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการดังนี้ หนึ่ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยการจัดกิจกรรมตลาดนัดเสาเดียววัยใสหัวใจพอเพียง ให้นักเรียนเรียนรู้การผลิตและขายสินค้าของตนเอง บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง จัดสวัสดิการด้านการศึกษา โดยมอบอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาให้นักเรียน สาม ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำสื่อการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ ห้า ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning หก รักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โดยการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ปั๊มน้ำบาดาลมาใช้อุปโภค ทำการเกษตร และดูแลต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียน เจ็ด ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข ดูแลปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด สะดวก สบาย มีสุขลักษณะที่ดี และสวยงาม